สวัสดีพี่น้อง วิถีนายเสาร์ วิถี รปภ. เด้อครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งต้นปรงเด้อครับผม ปรงญี่ปุ่น ปรงบ้าน ปรงญี่ปุ่น อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามันมีสามชื่อเด้อครับผม ต้นปรง ภาษากลางที่เอิ้นทั่วๆ ไปเขาเอิ้นว่าปรง ป ร เรือ ง งู ปรงนะครับ ภาษาอีสานเดิมๆ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อย มันสิเกิดอยู่ตามเทิงดอน เทิงไร่นะ เทิงที่ดอน ก็เอิ้นต้นผงเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ภาษาอีสานเอิ้นต้นผง ถ้าภาษาแบบทางการอีหลีเขาเอิ้นตาลปัตรฤาษี ตาลปัตรฤาษีเด้อครับผม มีสามชื่อเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขากำลังสิแตกยอดเด้อครับผมนี่ กำลังแตกยอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แตกยอดอยู่ 10 เด้อครับผม อันนี้จักพันธุ์เป็นของพันธุ์ไหนก็บ่ฮู้เด้อ นี่เขากำลังแตกยอด มาเบิ่งต้นที่แตกยอดแล้วเด้อครับผม แตกยอดขึ้นอย่างงามเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ บู๊ย อย่างงามเลยนี่ นิ่มๆ อ่อนๆ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้แตกขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 อันนี้ก็ 11 ต้นพุ้นแตก 10 ต้นนี้ 10 11 เด้อครับผม 21 เด้อครับผม 21 21 ครับผม มื้ออื่น ตามที่บอกนะครับ ตามชื่อเลย ภาษาอีสานเดิมๆ ต้นผง ตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นพาเว้า ตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นพาเอิ้นเด้อ ต้นผง ต้นผง ถ้าภาษาทั่วๆ ไปภาคกลางที่ฮู้จักกันก็คือปรง ภาษาที่แบบเป็นหลักการทางอันนี้อีหลี ตาลปัตรฤาษีเด้อครับผม ตาลปัตรฤาษี สวยงามครับผม นี่กำลังแตกยอดออกใหม่อย่างงามเลย แตกยอดออกใหม่อย่างงามเลย อันพุ้นกำลังแทงหน่อ <coughs> อันพุ้นกำลังแทงหน่อ แทงหน่อออกใหม่ๆ เดี๋ยวก็สิงามคือกันกับต้นพุ้นนะครับ เห็นบ่ เนี่ย ยอดอ่อนๆ เลยพี่น้อง จั่งใดมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก ให้ติดตามกันแหน่เด้อครับผม วิถีนายเสาร์ วิถี รปภ. เด้อครับผม สวัสดีครับ